นี้เราไปดูข้อ สาม นะครับ ข้อ สาม ใน worksheet เรื่อง thermodynamic นะข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่าปริมาตรของอากาศเนี่ยปริมาณค่าหนึ่งเนาะถือว่าเป็นแก๊สอุดมคติคำนี้สำคัญนะครับคำว่าแก๊สอุดมคติเพราะเดี๋ยวเราจะใช้ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที นะครับแก๊สอุดมคตินะครับซึ่งตัวนี้มันสื่อให้เห็นว่าเราต้องใช้ พี วี เท่ากับนะครับ เอ็น อาร์ ที ถูกทำให้เย็นลงนะครับถูกทำให้เย็นลง โดยที่ปริมาตรเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงนะครับถูกทำให้เย็นลงระหว่าง A ไป B ณกระบวนการนี้เนี่ยว่า isochoric นะครับปริมาตรคงที่ จากนั้นถูกทำให้ขยายตัวเพราะปริมาตรเพิ่มขึ้นนะครับจาก B ไป C นะครับกระบวนการนี้เนี่ยความดันคงที่นะครับ B ไป C เนี่ยความดันคงที่ ขยายตัวโดยที่ความดันไม่เปลี่ยนแปลงกระบวนการนี้เนี่ยเรียกว่า isobaric นะครับตามเส้นทาง เอ บี ซี ในรูปนะครับคำถามข้อแรกก็คือว่า จงอธิบายนะครับหรือว่าหาก็ได้นะอุณหภูมิสุดท้ายของแก๊สเมื่อสิ้นสุดกระบวนการ เอ บี ซี นั้นเนี่ย จะมากกว่าหรือน้อยกว่าอุณหภูมิเริ่มต้นอย่างไรนะครับโจทย์ข้อนี้ก็คือเปรียบเทียบอุณหภูมิณจุดนี้ จุด A นะครับหรือ ที เอ เนาะแล้วก็จุด ที ซี ว่าอุณหภูมิเนี่ยนะครับเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร นะคราวนี้เราก็มาดูนะครับเรารู้อะไรบ้างนะครับเรารู้ P ครับที่จุด A เรารู้อะไรบ้างเรารู้ว่า P เนี่ยนะครับมีค่าเท่านี้ที่จุด A นี่คือ พี เอ เพราะฉะนั้นเราดูว่า พี เอ เนี่ยนะ พี เอ นะมีค่า สามจุดศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลังห้านะครับหน่วยก็คือปาสคาล นะครับ P ที่ B นะครับ P ที่ B P ที่ B เนี่ย นะจะเท่ากับ P ที่ C ก็คือจุดที่เป็นไอโซบาริก นะครับก็คือ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลัง ห้านะครับปาสคาล นะครับขณะที่ปริมาตร วี เอ นะครับ วี เอ เนี่ยก็คือ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดศูนย์สอง ลูกบาศก์เมตรนะครับข้อนี้ให้หน่วยมาเป็น เอส ไอ เรียบร้อยแล้วนะครับอ๋อแล้วก็ วี ซี นะ วี เอ กับ วี บี เนี่ยเท่ากันนะครับเท่ากับ วี เอ ขณะที่ วี ซี เนี่ยนะครับก็เท่ากับ ศูนย์จุดหก อ๋อ ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับลูกบาศก์เมตร เรารู้พวกนี้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจากตรงนี้เราสามารถเขียนเนาะ นะครับไอจาก พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที เนี่ยเราเขียนว่า P A วี เอ เท่ากับ N R T A นะครับ เอ็น อาร์ เนี่ย N คือจำนวนโมลเนาะซึ่งแก๊สเนี่ยไม่มีเป็นแก๊สจำนวนเท่าเดิมจำนวนโมลเดิม R คือค่าคงตัวของแก๊สซึ่งคงที่ นะครับแล้วก็ พี บี วี บี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที บี นะครับแล้วก็ พี ซี วี ซี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที ซี อันนี้โจทย์เนี่ยต้องการรู้ว่าไอ้อุณหภูมิ ที่เปลี่ยนไปเนี่ย ที เอ กับ ที ซี เนี่ยนะครับมันต่างกันยังไงนะเพราะฉะนั้นผมจะเลือกสมการที่หนึ่งนะครับกับสมการที่สองก็คือตอนจุดเริ่มต้นกับตอนสุดท้ายนะครับก็คือ พี เอ นะครับ วี เอ เท่ากับ เอ็น อาร์ ที เอ นะครับแล้วก็ P C วี ซี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที ซี นะครับตรงนี้ก็ผมก็เอาหนึ่งนะนี่สมการที่หนึ่งเนาะนี่สมการที่สองเอามาหารกันนะครับก็คือเอาหนึ่งหารด้วยสองก็คือนะเป็น พี เอ วี เอ หารด้วย พี บี วี บี นะครับเท่ากับนะครับ เอ็น อาร์ ที เอ หารด้วย เอ็น อาร์ ที ซี นะตรงนี้ก็ชัดนะครับว่า เอ็น อาร์ เนี่ยตัดกันไปนะเพราะผมก็จะได้ว่านะครับไอ้ ที เอ ส่วน ที ซี เนี่ยก็คืออุณหภูมิที่ต่างกันตรงนี้นะครับเท่ากับ ที เอ วี เอ หารด้วย พี บี อ๋อไม่ใช่ พี บี สิผมเขียนผิดต้องเป็น ที ซี พี ซี อันนี้ต้องเป็น C นะครับต้องเป็น C โทษทีนะครับต้องเป็น C C นะครับอันนี้ก็ต้องเป็น C เหมือนกันซึ่งผมก็แทนค่าเนาะนะครับแทนค่าก็คือ ที เอ ส่วน ที ซี เนี่ยเท่ากับ ที เอ ก็คือ พี เอ พี เอ เมื่อกี้ผมก็ไปดูนะ พี เอ ก็คือเท่านี้นะครับ พี เอ ก็คือ สามจุดศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลังห้าปาสคาลนะครับคูณกับ วี เอ ซึ่ง วี เอ คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง ลูกบาศก์เมตรนะครับแล้วก็หารด้วยนะครับหารด้วย หนึ่งจุดศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลังห้าปาสคาลนะครับแล้วก็คูณกับปริมาตรก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หก ลูกบาศก์เมตรนะครับโอเคนะครับทีนี้เรามาหารกันนะครับสาม สอง หกหารกันเท่ากันนะเพราะตรงนี้เราได้ว่า ที เอ ส่วน ที ซี เนี่ยเท่ากับหนึ่งซึ่งหมายความว่าอุณหภูมิเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับอุณหภูมิเท่าเดิมนะครับนี่คือข้อ A นะครับเรียบร้อยนะนี่คือข้อ A คราวนี้เรามาดูข้อ B นะครับข้อ B ข้อ B เนี่ยโจทย์บอกว่าจงคำนวณนะครับว่าแก๊สเนี่ยแลกเปลี่ยนความร้อนกับสิ่งแวดล้อมมากเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นข้อ B เนี่ยนะครับข้อ B เนี่ยนะครับวัตถุประสงค์เราก็คือหาว่า Q เนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะครับ heat ที่มีการแลกเปลี่ยนความร้อนนะครับในระหว่างกระบวนการ เอ บี ซี เนี่ยเนาะแล้วก็ไอ้ Q ตรงเนี้ยถ้ามันเป็นบวกมันก็ absorb heat เนาะถ้ามันเป็นลบก็คายความร้อนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มาดูว่าเรามีข้อมูลอะไรบ้างเรารู้นะครับจากข้อ A เนี่ยว่าอุณหภูมินะครับ มันคงที่เนาะ ซึ่งก็หมายความว่า ที เอ เท่ากับ ที ซี นะครับ ตอนจุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายเนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นการบอกเราว่า internal energy นะครับ ยู เอ นะครับ เท่ากับ ยู ซี เพราะฉะนั้นเนี่ยจากกฎข้อหนึ่งนะครับที่บอกว่า delta U เนี่ยนะครับเท่ากับ U C ก็คือตอนสุดท้ายเนาะลบกับตอนต้น ยู เอ ซึ่งตรงนี้ลบกันแล้วเนี่ยเนื่องจากมันเท่ากันเพราะ delta U เท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นกฎข้อหนึ่งของ thermodynamic เนี่ยบอกแล้วว่า delta U เท่ากับ Q ลบ W นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเมื่อตัวนี้เป็นศูนย์นะครับ เราก็ได้ว่า Q เนี่ยเท่ากับ W นะครับเพราะถ้าเราหางานได้ เราก็จะรู้ว่า heat เนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะครับทีนี้เรามาดูว่าเราจะหางานยังไงเนาะถ้ายังจำได้เนาะงานตัวเนี้ยนะครับไอ้ W ตัวเนี้ยนะครับ W ตัวเนี้ยมันจะเท่ากับ P delta V นะครับตอนนี้ delta V ของเราเนี่ยเรามาดูเนาะจาก A ไป B W จาก A ไป B นะครับจาก A ไป B เนี่ยเท่ากับ P นะครับคูณกับ delta V ซึ่ง delta V ของเราเนี่ยเป็นศูนย์นะครับเพราะว่าปริมาตรคงที่นะเพราะว่าปริมาตรตรงนี้คงที่นะครับเห็นไหมแล้วตรงนี้เพราะฉะนั้น ดับเบิลยู เอ บี เนี่ยชัดๆเลยว่าเท่ากับอะไรครับเท่ากับศูนย์ไม่มี เพราะฉะนั้นก็จะมี W B ไป C ก็คือจากจุด B ตรงนี้นะครับไป C ตรงนี้นะครับจาก B นะครับไป C ตรงนี้หาง่ายๆเนาะมันก็คือพื้นที่ใต้กราฟถูกไหมครับ ก็คือ พื้นที่ใต้กราฟก็คืออะไรครับ P T คูณกับ delta V เนาะซึ่งก็คือ delta V ก็คือ P ตรงนี้ก็คือ V C ลบ V B นะครับ V C ลบ V B นะ V C ลบ V B นะครับซึ่งก็ W B C ก็เท่ากับ P คืออะไรครับ P ก็คือตัวนี้ถูกไหม หนึ่งจุดศูนย์ ก็คือพื้นที่ใต้กราฟคือตรงนี้ครับนะครับเพราะคือตรงนี้เพราะคุณก็ หนึ่งจุดศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลังห้าปาสคาลนะครับคูณกับอะไรครับ คูณกับ ศูนย์จุดศูนย์หก ลบ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ เมตรกำลังสามนะครับ ครบละคูณออกมาให้เสร็จ <coughs> ก็จะได้ ดับเบิลยู บี ซี เนี่ยเท่ากับ สี่จุดศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลังสามนะครับ จูลนะครับซึ่งเป็นบวกนะครับ Q ตัวเนี้ยนะครับ Q ตัวเนี้ยนะครับก็เท่ากับ W เอ บี บวกกับ W เอ บี นะครับ เอ บี กับ บี ซี ซึ่งก็เท่ากับนะศูนย์บวกกับ สี่จุดศูนย์ คูณ สิบยกกำลังสามจูล นะเพราะฉะนั้น heat นะครับ ก็เป็นนะสี่จุด คูณ สิบ ยกกำลังสามจูล ตัวนี้ก็คือคำตอบของเรา ก็คือ heat ที่ flow นะครับ เนื่องจากเป็นบวกเนาะแปลว่าอะไรครับ แปลว่า heat เนี่ย นะครับ มัน flow เป็นไงครับ into นะครับ the system ของเรา เห็นไหม flow เข้าหาระบบมันจะเป็นบวกนะครับ เพราะฉะนั้น มันจะเป็นการ absorb นะครับ absorb ตามโจทย์ เพราะฉะนั้นเราตอบโจทย์ได้ละว่าไอ้ตรงเนี้ยเราระบบเราเนี่ยนะครับ ดูดซับความร้อนเข้าไป อ่ะคราวนี้มาดูข้อต่อไป ข้อ สี่ ถ้าอากาศเนี่ยแทนที่จะเปลี่ยนสภาพจาก A B C เนี่ย แต่กลับขยายตัวจากสถานะ A ไปยัง C โดยตรงนะครับ ก็คือเส้นประในรูปนะครับ ก็คือเส้นนี้ นะครับมา C โดยตรงเลย นะครับ เราจะพบว่านะครับในกราฟเนาะโจทย์ก็ถามว่าจงหาว่าแก๊สเนี่ยจะแลกเปลี่ยนความร้อนกับสิ่งแวดล้อม มากเท่าใดในกรณีนี้พวกนี้คือหา heat นะครับ จากกรณีนี้นะครับก็คือจาก A ไป C อันนี้มาดูข้อ สี่ นะครับ มาทำข้อ สี่ กัน ข้อ สี่ นะครับ เราจะดูว่าเส้นเส้นสีเหลืองเส้นนี้ นะครับ ให้ heat เท่าไหร่นะครับ เหมือนเดิมเนาะเนื่องจากระบบเราเนี่ยนะครับ ยู เอ เนี่ยนะครับข้อ สี่ ยู เอ เท่ากับ ยู ซี นะครับ ส่งผลให้ delta U เท่ากับ ศูนย์ เหมือนเดิม นะครับ เพราะฉะนั้น W เนี่ยก็ยังคงเท่ากับ heat นะเพราะจากกราฟเราเนี่ยเมื่อกี้กราฟเราก็เป็น อย่างนี้เนาะแล้วก็จากจุด A มาจุด C นะครับ ก็เป็นเส้นประ นะครับ ความชันนะครับกราฟตรงนี้ก็ แกน y ก็คือ สามจุดศูนย์คูณสิบกำลังห้านะครับนี่ก็เป็น คูณสิบกำลังห้านะครับ หน่วยของมันก็เป็น ความดันนะครับหน่วยเป็นปาสคาล นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปริมาตรเนาะ ศูนย์จุดศูนย์หก ลูกบาศก์เมตรนะครับ อันนี้ก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย หน้าที่เราก็คือหาอะไรครับ หางานครับ งาน เพราะงานคืออะไร งานก็คือพื้นที่ใต้กราฟตรงนี้ นะครับ พื้นที่ใต้กราฟตรงนี้ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ เราก็ไปดูว่าพื้นที่ใต้กราฟมันมีอะไรบ้างนะครับ พื้นที่ใต้กราฟเนี่ยตรงนี้เราสามารถแบ่งออกเป็นสองส่วน นะครับ ตรงนี้ก็คือ หนึ่งจุดศูนย์ คูณสิบยกกำลัง ห้า นะครับ ก็คือส่วนที่เป็นสามเหลี่ยม กับส่วนที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะครับ เพราะฉะนั้นงานตรงนี้ W ตรงนี้ A ไป C เนี่ย มันจะต้องบวกด้วยพื้นที่สองส่วนนะครับ ส่วนแรกเนี่ยก็คือ สามเหลี่ยมเนาะ ก็คือผมเอาสามเหลี่ยมก่อน ก็คือสามเหลี่ยมอันนี้ นะครับคือเศษหนึ่งส่วนสอง คูณฐานฐานก็คือตรงนี้ ศูนย์จุดสี่ นะครับ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หก ลบกับ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับนับลูกบาศก์เมตร เอ้ยอ่าลูกบาศก์เมตรถูกละ นะครับ คูณสูงครับ สูงก็คือ ความสูงตรงนี้ นะครับ ซึ่งก็คือ สอง ถูกไหม สองจุดศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลัง ห้า ปาสคาล นะครับ แล้วก็ไปบวก บวกกับอะไรครับ บวกกับพื้นที่สี่เหลี่ยมตรงนี้ พื้นที่สี่เหลี่ยมตรงนี้ นะครับ ว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมเท่าไหร่นะครับ ก็คือบวกกับ ความสูงก็คือตรงนี้นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลัง ห้า ปาสคาล นะครับ คูณกับอะไรครับ คูณกับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ลูกบาศก์เมตร เราก็คือเอา ศูนย์จุดศูนย์หก ลบ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ ตรงนี้นะครับ พอเราคูณกันให้เสร็จ เนาะ เราจะได้ว่า ดับเบิลยู เอ ซี เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ แปดจุดศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลัง สาม จูล นะครับ W นี่คือ ดับเบิลยู เอ ซี ของเรา นะครับ ดับเบิลยู เอ ซี โอเคไหมครับ ซึ่ง ดับเบิลยู เอ ซี นี่ก็คือ คิว เอ ซี เท่ากับ แปดจุดศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลัง สาม จูลเนาะ ที่มันเท่ากันอย่าลืมเนาะ เพราะว่า เดลต้า U เท่ากับ ศูนย์ นะครับ เดลต้า U เท่ากับ ศูนย์ ซึ่ง เดลต้า U ก็เท่ากับ Q ใช่ไหม ลบ W เมื่อนี้เป็น ศูนย์ ปุ๊บ ก็ Q กับ W ก็เลยเท่ากัน นะครับ โอเค นี่คือ คิว เอ ซี ซึ่งเป็นไงครับ เป็นบวกครับ แสดงว่าระบบเป็นไง ระบบเราก็ดูดเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น absorb นะพลังงานเข้าไป โอเคนะครับ ก็ข้อนี้ก็น่าจะประมาณนี้